ราชสีห์สู้เว้ยพญาราชสีห์สู้เว้ยพญาราชสีห์สู้เว้ย
การแข่งขันเรือยาวครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของบึงสีไฟจังหวัดพิจิตรจัดขึ้นแล้ว โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรวันที่ แปด เก้า สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชม เชียร์ เรือยาวระดับแชมป์ถ้วยพระราชทานจากทั่วสารทิศที่จะลงสนามแข่งขันศึกชิงเจ้าความเร็วในท้องน้ำภายในบึงสีไฟ เรือยาวที่ลงแข่งขันในครั้งนี้ประเภทเรือเจ็ดฝีพายรวมแล้วกว่า สามสิบ ลำ เรือ สามสิบ ฝีพาย สิบหก ลำ และที่ต้องตามชมตามเชียร์คือเรือยาว ห้าสิบห้า ฝีพาย แปด ลำ เป็นเรือดังจากในจังหวัดพิจิตรและจากต่างจังหวัดที่ขอท้าประลองศึกครั้งนี้ มหกรรมกีฬาเปิดเมืองพิจิตรชมบึงสีไฟจัดใหญ่แน่นอน สำหรับเรือ ห้าสิบห้า ฝีพาย ท่านจะได้ชมและเชียร์เรือพันแสง เรือพิจิตรนาวาเขรางนคร เรือชาละวันสิงห์ลีโอ เรือพญาราชสีห์ซึ่งเป็นเรือดังที่มีดีกรีแชมป์ถ้วยพระราชทานจากหลายสนาม ส่วนผู้ท้าประลองที่เดินทางมาจากต่างแดน คือเรือแม่เหลืองทองจากจังหวัดสระบุรี เรือสาวสวยเมืองฟ้าจากจังหวัดสกลนคร เรือหลวงพ่อจักรวีทีสปัดจากจังหวัดสระบุรี เรือเทพองค์อินจากจังหวัดพิษณุโลก เรือยาวทั้งสามประเภทจะลงน้ำจ้ำพายแข่งขันกันกว่า สองร้อย เที่ยว ให้ชม ให้เชียร์กันอย่างสะใจ อย่าลืม วันที่ แปด วันที่ เก้า วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามีนัดกันที่บึงสีไฟ งานนี้เที่ยวฟรี ชมฟรี อบจ.พิจิตร รับประกันคุณภาพ มันสะใจแน่นอน
พญาราชสีห์สู้เว้ยพญาราชสีห์สู้เว้ยพญาราชสีห์สู้เว้ยไทยโยชัยโยไทยโย